ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุผู้หลอกลวงรูปหนึ่ง จึงได้ตรัสอดีตนิทานมาเล่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีดาบสผู้มีตบะกล้าตนหนึ่ง เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน จึงได้สร้างศาลาไว้ที่ชายป่าแห่งหนึ่งใกล้บ้าน ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ได้เกิดมาเป็นเหี้ยตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ที่จอมปลวกแห่งหนึ่ง ใกล้ที่จงกรมของดาบสนั้น มันจะไปหาดาบสมื้อละสามครั้งเป็นประจำทุกวัน เพื่อฟังธรรมแล้วก็ไหว้ดาบส แล้วจึงกลับไปอยู่ที่ของตน ต่อมาบ่นานดาบสนั้นได้อำลาชาวบ้านไปที่อื่น ได้มีดาบสโกงตนหนึ่งเข้ามาอาศัยอยู่ในศาลานั้นแทน พระโพธิสัตว์ก็คิดว่า แม้ท่านผู้นี้ก็ทรงสิมีศีลคือกัน จึงได้ไปหาดาบสนั้นเช่นเดิม อยู่มามื้อหนึ่ง ฝนได้ตกมาในฤดูแล้ง ฝูงแมลงเม่าได้พากันบินออกจากจอมปลวกเป็นจำนวนหลาย ฝูงเหี้ยก็ได้ออกมากินแมงเม่าเหล่านั้น พวกชาวบ้านก็พากันออกมาจับเหี้ยและไปปรุงอาหาร มีรสอร่อย นำมาถวายดาบส ดาบสได้ฉันเนื้อนั้นแล้ว ติดใจในรส เมื่อทราบว่าเป็นเนื้อเหี้ยจึงคิดได้ว่า มีเหี้ยโตใหญ่โตหนึ่งมาหาเฮาเป็นประจำ เฮาจะฆ่ามันกินเนื้อ จึงให้ชาวบ้านเอาเครื่องปรุงมาไว้ให้ ได้นั่งถือค้อนหุ้มผ้าอยู่ที่ประตูศาลา เย็นมื้อนั้นพระโพธิสัตว์ได้ไปหาดาบสตามปกติ ได้เห็นท่านั่งแปลกๆของดาบสและคิดว่า มื้อนี้ดาบสนี่นั่งท่าแปลก บ่คือเก่า นั่งชำเลืองเฮาอยู่เป็นประจำ จึงไปยืนดูอยู่ใต้ทิศทางลม ได้กลิ่นเนื้อเหี้ย จึงทราบว่าดาบสโกงนี่คงกินเนื้อเหี้ยติดใจในรสแล้ว คราวนี้หวังจะตีเฮา เอาเนื้อเฮาไปแกงเป็นอาหารแน่ๆ จึงบ่ยอมเข้าใกล้ ถอยกลับแล้ววิ่งหนีไป ดาบสโกงนั้นทราบว่าเหี้ยรู้ตัวบ่ยอมมาแล้ว จึงลุกขึ้นขว้างค้อนตามหลังไป ค้อนได้ถูกเพียงหางเหี้ยเท่านั้น เหี้ยได้หลบเข้าไปในจอมปลวกอย่างรวดเร็ว โผล่ศีรษะออกมา กล่าวติดาบสนั้นว่า นี่เจ้าผู้โง่เขลา จะมีประโยชน์อะไรที่เจ้าใส่ชฎา และก็นุ่งห่มเสื้อเหลือง ภายในของเจ้าแสนจะรกรุงรัง เจ้าดีแต่ขัดสีภายนอกเท่านั้น เรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่าอำนาจความอยากนั้นเฮ็ดให้คนลืมตัว